ทะเลธรรม ท้องฟ้า น้ำทะเล และผืนทราย เขาเรียงรายสบายกายชื่นในจิต มีสายลมแสงแดดและหมู่มิตร โอ้ชีวิต ดั่งเรือน้อย ลอยล่องไป ดูคลื่นซัด กระเซนซ่า เข้าหาฝั่ง ลมหายใจของเรายังไม่หยุดไหว ชีวิตเราต้องเดินหน้าอีกยาวไกล ดุจทะเลอันกว้างใหญ่สุดสายตา หยาดน้ำฝนโปรยปรายคล้ายจะบอก ความสุขอยู่ไม่นานหรอก อย่ารอช้า อันความดีจงเร่งทำทุกเวลา ทั้งหลับตาลืมตาไขว่คว้าเอา เวลาผ่านผันไปไม่หมุนกลับ ตะวันลับขอบฟ้าเลียบภูเขา ไอหมอกจางลอยหลังฝนมาบางเบา ชีวิตเรามีพรุ่งนี้อีกกี่วัน ประพันธ์โดยบัวบาน ณ กันตัง จังหวัดตรัง วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด